สวัสดีครับพี่น้อง มาวันนี้ พาพี่น้องหมกปลาไหลกันครับ หมกปลาไหล หมกเป็นโตเลย ครับ ปรุงกันครับ นี่ พริกหอมแดงใส่เข้าไป แซ่บเลย อันนี้มันยอดผักติ้วครับ ใส่ยอดผักติ้ว สมไปร้อยตัว อยากจะหมักเลยครับสูตรไผ่สูตรมัน นี่ ผมผมใส่ ยอดผักติ้วครับ ต้นหอมพี่น้อง นี่ ต้นหอมใส่เข้าไป หมกหม้อครับ อยู่ในกรุงเทพเนาะ อยู่ห้องกับบ่มีหม่องพอสิดังไฟได้ เออ ขาดบ่ได้ หมกปลาไหลนี่ ตรงนี้เลยผักกระแยงครับถวด ใส่เข้าไป โอ้ แต่ผักก็เต็มหม้อแล้วให้นี่ บ่มีหยังครับ เดี๋ยวก็ยุบ น้ำปลาร้าลงไป นี่ กาวเลยครับ กาให้มันแม่นในหมกนี่ เพราะว่ามันดิบนะ ของสีซีมมันก็ทั้งคนคนก็ซีมหรอวะ ใส่เข้าไป ตามนี้แล้วพี่น้องคนก่อน นี่ หมกปลาไหล มันโดนกินเทียครับ กินดูอะไรดิ อะไร มันตึกถือครับนี่เด้อโลสองร้อยมันเนาะ ถือกว่าซีนจังหน่อย นี่ ไงนี่ฟงหงองไหนตายแล้วมันวะ ลืมครับลืมลืมลืม ลืมอย่างหนึ่ง ลูกโดดครับลูกโดดนี่ ใส่ทำนี้พอแล้ว กินเบิ้ลหาหน่วยได้ไห้วันนี้นี่ นี่ พอแล้วครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยว หมกกันครับห่อใบตองกัน มาพี่น้องมานี่ นี่ปลาไหล ใส่ใบตองแล้ว วาย นี่เลยครับใส่ลงไปเลยปลาไหลนี่จั่ว หมกเดียวไปเลยครับ นี่ มันหอมเลย แขนโจโก้โจโก้ ปั๊บ นี่ เลยบาทนี่ ฝีมืออยู่เด้เห็นว่ากันได ไหล ปั๊บนี่ มุกเดียวแข็งแข็ง นี่ พอได้บ่พี่น้อง พอได้อยู่เห็นว่ากันได้เนาะนี่ หมุกเดียวแค้นแค้น นะ สำนีโอเคแล้วครับ นี่ ไป หมกกันพี่น้อง นี่หลังจากเขาห่อแล้วใส่แล้วหม้อทะ ตามไปด้วยนี่ตะไคร้ ใส่น้ำ กะว่า น้ำนี่ ใส่เข้าไปกะว่าหันน้ำแห้งนี่สุกเลยนะ สูตรข่อยว่า อ๋อนี่ ผมจะว่าพี่น้อง ปิดฝาไว้ครับ นี่ปิดฝาเลยปั๊บ อ่ะเดี๋ยวให้มันสุกแล้วเบิ่งกันครับ ว้าวใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว เดี๋ยวถ่าให้น้ำมัน แห้งเลยครับถ่าให้น้ำมันแห้งไปเลย ให้มันใหม่หมอจักหน่อยแบบนี้เพราะว่าข้างในมันบ่ใหม่อยู่แล้ว ปิดฝาอีกครับ อ่า